สุดยอดเลยแหละหอยจูบนี่โคตรแซ่บ หอยจูบแล้วก็ผักหวานอืม อันนี้ก็สิมีปลา โอ้เบิ่งโซนนี้เป็นโซนขนมเนาะทุกคน รู้สึกว่ามันสิเป็นโซนขนมทั้งหมดเลย สุดยอดเนาะทุกคนเนาะเงียบสงบดีขนาด ยอดเนาะอ้อมแอมด้วยทุ่งนาแล้วก็ มีเฮือนคนทางก็ยังเป็นทางดินแดงแบบนี้อยู่ เบิ่งบรรยากาศครึมๆนี่แหละ <laughs> สุดท้ายก็ไปบ่รอดนะทุกคน มาค้างอยู่เฮือนไผก็บ่ฮู้กัน โอ้ ชีวิตตัวที่ค้างฝนดูแท้ช่วงนี้ สบายดีตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้าๆแบบเรียวๆเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเนาะฟ้าก็ยังแบบ ครึมๆอยู่ตอนนี้อยู่ที่เมืองนานเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งตลาดเมืองนานว่าเขามีหยังแน่ค่อนข้างว่าใหญ่เลยเด้อทุกคนเด้อเมืองนานเป็นเมืองนึงที่อยู่แขวงหลวงพระบางนั่นเอง นี่แม่ตู้เพิ่นกำลังไปตลาดมา ก็ยังมืดๆอยู่เนาะมื้อนี้ฟ้าก็ยังครึมๆอยู่บ่ฮู้ว่าอ่าเส้นทางที่เราสิไปมื้อนี้ฝนสิตกห่ำบ่บ่ <laughs> โอ้อยู่บริเวณข้างหลังก็สิมีวัดเลยเนาะ อืมตลาดก็ค่อนข้างว่าใหญ่อยู่เด้ทุกคนเด้ พอดีเฮาย่างมาเนาะทุกคนพอดีเฮาเช้าวันพักใกล้ๆตลาดเลยเฮาตั้งใจว่าตอนเช้าๆมาเฮาสิมาเบิ่งพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้านำกัน โอ้ยขาก็คันๆจะเป็นหยัง เก่าก็ซะ อืม อยู่พี่นี่ค่อนข้างว่า อ่า ปลอดภัยนะทุกคนเนาะส่วนหลายเขาเจ้าก็บ่ค่อยใส่แมสปานใดละ แต่ว่าอยู่ได้ยินว่าอยู่นครหลวงค่อนข้างว่าเริ่มระบาด อีกเทื่อนึง นี่ บรรยากาศมืดครึ้มเลย ห้านที่เปิดก็เป็นห้านที่ว่า ขายพวก ผักอีหยังตอนช่วงเช้าๆเนาะ แต่ว่า ห้านที่ยังบ่ทันเปิดก็คือพวกห้านขายเครื่องทั่วไปเครื่องเครื่องไฟฟ้าขายโทรศัพท์อิหยังต่างๆเนาะ นี่ ขายผักขายหมี่ต้องมาแต่ตอนเช้าๆเด้อ บรรยากาศกำลังดีเลยนี่ <laughs> อือหือ มาเบิ่งเนาะว่ามีหยังสิมีต่างๆคือ ของคนอื่นบ่อนอื่นบ่ แต่อาหารหลักๆก็คือสิคล้ายคือคล้ายหลวงพระบางอะเนาะภาษาเว้าปากเว้าก็ยัง แบบเดียวกันละอืม ก็สิมีของหาได้ตามธรรมชาติเนาะเป็นผักกูด โอ้ไข่มด
ไข่หมดไปเนาะ
<laughs> หามาเบิ่ง อืม
เบิ่งแล้วสินำว่า
ไข่มดกองใหญ่เลย <laughs> ซื้อไปก็บ่มีหยังเฮ็ดกินเด้ <laughs> มีแต่หม้อต้มหมี่หรูสุด <laughs> ลงใส่หม้อต้มหมี่คั่น อูบ่มาแล้วก็บ่มีไผเฮ็ดกินแล้วเนาะ บ่ได้คือสิบ่ได้ซื้อหยังปานใด น่าจะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆเนาะ อันนี้ก็สิมีกาดผักอิหยัง อืม ใบตองเห็ด แต่ว่าโต่ยพามาเบิ่งแล้วก็จักหน่อยก็สิออกเดินทางไปเลยละ ของกินก็น่าจะซื้อพวกอ่า ซี้น ซี้นหลอดหยังมาเฮ็ดกินแล้วก็แล้วเลย นี่บรรยากาศตอนเช้าๆ โอ้ เบิ่งหอยจูบทุกคน หลายแท้หลายวะ อืม สุดยอดเลยแหละหอยจูบนี่โคตรแซ่บ หอยจูบ แล้วก็ผักหวาน อืม ของคักๆนี่ ตัวนี้เป็นผักหวานเด้อนี่เด้อ นี่ ขอจับเบิ่งได้เด้ออันนี้ <laughs> เอามาได้ใส่นี่
เอามาเต้อันห้วยเฮานี่แหละ
อยู่ห้วยวะ
นั่นแหละ
โอ้ ปลาคอเนาะ อ้าเอาจังได๋คือว่าได้ตัวดิ้นดีแท้ <laughs> คือสิมีวิธีเอาเพิ่นเนาะ นี่ผักหวาน สุดยอด <laughs> ปลาตัวก็ใหญ่ได้หลายตัว ก็ว่าใหญ่เนาะปลากั้งก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ใหญ่สุดละ ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิมีผักหวานเนาะ ผักหวานนี่ก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างว่าหายาก เอาไปแกงนี่ใส่ไข่มดนี่ อู้ สุดยอด เข้ากันคือหยัง นี่ เดี๋ยวนี้ก็สิมีผักหวานแหน่ ไข่มดแหน่ ปนเปกันไป <laughs> โตกันในนำเนาะ อยู่พี่นี่สัตว์ป่าค่อนข้างว่าหายากเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้หาแล้วนั่นเอง อาจจะมีอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังบ่มีหลาย เครื่องซ่อน อืม อันนี้ก็สิมีพวกเห็ดเนาะที่ว่าหาได้จากธรรมชาติ เดี๋ยวโต่ยสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งในหมู่บ้านของเขาเจ้าอีกเนาะ งามงามทุกคน เมื่อวานนี้โต่ยไปขี่รถเลาะลิ้นเบิ่ง นอนอยู่ห้องแล้วบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยไปขี่รถเลาะ ตัวหยังนี่ หึ ตัวหนู <laughs> คือตัวน้อยดีแท้
ตัวหน่วยเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวสิเป็นหนูพุกเนาะ ตัวน้อยหน่อย นี่ทางนี้ก็สิมีผักกะหล่ำเนาะ แต่ว่าหัวค่อนข้างว่าอยากน้อยๆเนาะ อันนี้มาพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆสิเนาะ อาจจะบ่ได้มีหยังคือกัน นี่ทางนี้ มาเบิ่งโซนนี้ก็สิเป็นโซนขายผักคือกันเนาะ มีผักมีหมากปี มีหยังต่างๆแหละตามตลาด พาทุกคนเบิ่งบ้านหลายละ เดี๋ยวทุกคนสิเบื่อ ให้ทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งย่างเลาะตลาดลิ้น ก็สิมีกันเนาะ พวกอ่า พวกหนูเนาะ หนูพวกกระรอกในเล็กๆน้อยๆเขาเจ้าก็ตากแห้ง <laughs> อันนี้สิเป็นโซนทางขนมจีน ขนม เอ้ย ขนมจีน ขนมจีนนะครับ กะสิมืดๆเลยเนาะทุกคนเนาะ กล้องนี้คันว่ามันมืดๆแล้ว มันภาพมันก็สิบ่คมชัดแล้วก็สิเหน่งยอกๆหน่อยหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปมีโอกาสสิเปลี่ยนซื้อ โกโปรใหม่ ไปแน่ไปแน่ นี่ บรรยากาศยามเช้าๆเนาะ อันนี้ก็สิมีปลา โอ้เบิ่งโซนนี้ เป็นโซนขนมเนาะทุกคน รู้สึกว่ามันสิเป็นโซนขนมทั้งหมดเลย มีข้าวจี่ ปาเต้ มีขนมหวาน มีซีน อืม เป็นโซนนี้เขาจะเฮ็ดสำเร็จรูปเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เขาเจ้าก็ได้นำมาขายเนาะ ขนมรัวๆเลย โอ้แต่ยังมีผักอยู่เนาะโซนนี้ อาจจะมาบ่ทันบ่หรือจั่งใดอืม อันนี้เป็นโซนของเมืองนานเนาะทุกคน ส่วนหลายที่หลักๆของหายากที่อยู่นี่ที่เห็นก็คือมี อ่า ผักหวาน แล้วก็ อุ้ย อันนี้มันหยังวะ <laughs> ดอกหยังนี่ ฮะ ดอกหวาน ขอเบิ่งได้เด้อ โอ้ ดอกผักหวาน หากูเคยเห็น
บาน
บาน โอ้บ่แม่นหวานเนาะ
มันบ้านบาน
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินนี่
แกง
นี่
กิน
เอาไปเฮ็ดแกงไปซุปก็ได้ อ๋อ บ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อนะนี่
เออบ่เคยเอาอ่ะ
<laughs> เอาไป เอาไปพัดบ่มีในบ่อนเฮ็ดกิน
นึ่งแล้วกลับก็ได้กลับ
อ๋อ โดยโดยโดยขอบใจหลาย อาจจะไว้กับพวกอ่า ซุป เอ้ยบ่แม่น หยังเขาเอิ้นอ้อเนาะ
กลับก็ได้
ฮะ
กลับก็ได้
แม่นหนึ่งหนึ่งกับเนาะ กับเอาพวกอ้อหลามหยังเนาะ ขอบใจขอบใจ ได้แต่ถามแล้วบ่ได้ซื้อละบ่อนแต่งกินบ่มีเลยมื้อนี้ ขอแต่งเขาเจ้าก็คือสิยากมัน นี่เบิ่งอ่า อันนี้ อาจจะกองบ่ใหญ่ปานใดเนาะแต่ว่าอาจจะก็พอได้ขาย หอยเนาะอันนี้เนาะ หอยมีไข่มด อืม บรรยากาศด้านข้าง อืมป่านี้บ่ฮู้อันนี้น่าจะเป็นป่าธรรมชาติเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าป่าน้ำหยัง นี่หลักๆของหลวงพระบางมันต้องมีนี่ ข้าวปุ้น หรือว่าภาษาคนไทยเขาจะเอิ้นขนมจีนเนาะ อืม พวกของกินสุกก็มี ส่วนหลายคนที่ลุกมาในช่วงเช้าๆนี่ก็สิเป็นช่วง ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ผู้ที่อายุแหน่เป็นพ่อเป็นแม่หยังเขาเจ้ามาพากันมาลุกมาออกตลาดแต่เช้าเพื่อที่ไปเฮ็ดกินเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าๆนี่แหละ โดยก็ได้ลุกละ ลุกแต่เช้าเลยมื้อนี้น่าจะประมาณแปดโมงเก้าโมงก็ออกเดินทางไปต่อเนาะ หาเบิ่งบรรยากาศ อืมหมกม่วงมาขายได้แล้วเด้อ ยังมืดๆอยู่เนาะตัวพามานี่ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งด้านหลังเนาะ นี่บรรยากาศคันว่าสิเบิ่งรวมๆ ใหญ่อยู่ได้เนาะทุกคนเนาะอยู่เมืองนานนี่ก็ได้ ถ้าอีเท่าไก่มาเฮาก็คือว่าธรรมดาแล้วเฮาเข้าไปในหมู่บ้านเขาพาดโถมันงามขนาดไปตามมาถ่ายคนเบิ่ง ตัวจนไก่ไปเทื่อนึงแล้วเนาะแล้วก็กลับมาคืน รู้สึกว่าฝนมันสิตกแน่ก็เลยว่ากลับ อยู่เบิ่งฟ้ามื้อนี้บ่เป็นใจเลยสิออกเดินทาง ไปเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศตอน ช่วง ตะเวนกำลังสิขึ้นนี่ละไปเบิ่งบรรยากาศอ้อมข้างเนาะของ ตลาดนี้ เมื่อคืนนี้ตัวนอนบ่หลับปานใดเนาะเพราะว่า หลับไปนิดนึงแล้วมันมี คนที่กินเมามาแล้วมาใช้เสียงดังนะเพราะว่าสิเปิดเพลงดังแล้วก็เว้าเสียงดังอยู่ มันพักกันเลยว่า นอนบ่หลับปานใด ส่วนสินอนหลับบ่แม่นธรรมดา อืม ข้างหลังนี่โอ้ยออกได้คือกันเนาะทุกคน ข้างหลังนี่สิเป็นวัดเนาะ <laughs> เป็นวัดของเมืองนาน <coughs> ไปเบิ่งว่าวัดของเมืองนานมันสิ มีเอกลักษณ์โดดเด่นคือกับหลวงพระบางบ่ แต่ว่าตามที่สังเกตก็คือ วัดยังสร้างบ่แล้วเท่าเนาะ นี่ทางนี้สิเป็นบรรยากาศทุ่งนาเนาะทุกคน แต่ว่าหน้าทางนี้นี่บ่สามารถเฮ็ดนาแซงได้ มีแต่อยู่บริเวณทางหน้าคุณเฮ็ดนาแซงได้ แต่ว่าบรรยากาศมันดีเลยทุกคน เห็นบอกมันมีวิวอ่าภูผาภูผาแล้วก็มีหมอกเนาะทุกคน มันมีอ่าจุดหนึ่งหมู่บอกว่าให้ไป เพราะว่ามันอยู่เขาเอิ้นว่าภูสร้างหรือว่า น่าจะเป็นวัดนะ มันมีสองมันมีสองจุด แต่ว่าตัวก็บ่บ่ฮู้ว่าไปทางไหนเลยว่ะเอ้ยอย่าเถอะเพราะว่าเราว่าอยู่เทิงหันสิเห็นวิวของตัวเมืองนานดีสินะเราสิไปแล้วขี้คร้านไปเนี่ย <laughs> นี่ อันนี้น่าจะสร้างยังบ่สำเร็จเนาะอืมเข้ามาวัดเงียบสงบเลยขนาดทุกคน ลองมีมิตรเด้อแล้วเบิ่งคิดว่าไปอยู่วัดนำกัน <laughs> สุดยอดเนาะทุกคนเนาะเงียบสงบดีขนาดนี่ลวดลายของวัดก็ค่อนข้างสวยงามอยู่ได้เนาะทุกคนเนาะเบิ่งอยู่ในกล้องนี่โอ้สุดยอด อันนี้นี่เขาเอิ้นว่า <laughs> มันหยัง คือบ่เคยเห็นแบบนี้เออน่าจะเป็นบ่อนส่งพระทุกคน นี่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 ยังละฮู้ละนี่บาดอ่า เวลาเขามาส่งพระเนาะเขาเจ้าก็สิให้ส่งปีใหม่สิให้ครูบาเข้าไปในเข้าไปในนี้ เพื่อเกี่ยมมาอาบน้ำส่งเนาะคราวนี้ก็สิมีไม้ตอกมานี่ตอกมานี่แล้วก็ผู้ที่ว่าเอามาก็ถอกน้ำใส่ถอกน้ำใส่แล้วก็พระก็อาบเนาะเป็นน้ำเขาเจ้าเฮ็ดน้ำหอมๆนะน้ำข้าวแป้งน้ำหยังหั้นนะมาแล้วให้ครูบาเพิ่นอาบเนาะเฮาก็ได้ส่งนี่นะลวดลายบ่สู่อยู่ที่หลวงพระบางเนาะแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นวัดน้อยๆเนาะเป็นวัดป่าไผ่ที่ว่าอ่านตามที่อ่านเบิ่งเนาะอืมบรรยากาศยามเช้าสุดเฟี้ยวบรรยากาศยามครึมๆฟ้ากับห้องเครื่องข้าง <laughs> โถยเด้บัดนี้สิเดินทางยังไงเนาะนี่สิพาทุกคนย่างเข้าไปลิ้นบริเวณทางนี้สุดยอดเนาะอ้อมแอมด้วยทุ่งนาแล้วก็มีเฮือนคนทางก็ยังเป็นทางดินแดงแบบนี้อยู่ความว่างามเดี๋ยวตัวคลิปหน้าตัวสิพาทุกคนไปย่างบริเวณโซนนั้นโอ้สุดยอดหลายเฮือนบ่ได้เป็นแบบนี้ อันนี้แบบนี้น่าจะเป็นเฮือนที่ว่ามาอยู่ใหม่เนาะก็เขาเจ้าก็สิเฮ็ดปลูกทับอยู่ที่ทุ่งนาเลย แต่ว่าทางฟากนั้นเนี่ยเป็นทางที่ว่าเขาน่าจะอยู่มาดุดแล้วเนาะ อยู่มาดุดแล้วก็มีการปลูกสร้างอาคารที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นตามมาเที่ยวนะทุกคนคันสิว่าก็ได้คล้ายๆแบบอาคารเก่าเขาจะรักษาไว้นะอืมเดี๋ยวไปเลาะบนห้องน้ำบัดนี้เห็นแววๆมันสิมีผักเก็บบ่จะมีผักไหมโอ้ผักแวนมักหลายๆทุกคน <laughs> นี่นี่แม่นเลยผักแวนนี่ผักแวนหมดนี่นี่พวกนี้นี่คณะมามาหาซอกเก็บไปซุปก็ได้กินแรงแล้วเด้นี่นะ <laughs> แต่รู้สุดมื้อนี้ตัวคือสิได้กินแต่ต้มมีแหละพอมีมีเต็มบ่อรถเลยฮ่าบรรยากาศทุกคนวิวตัวนี้เบิ่งไหมมีแสงออกมานี่แล้วก็เห็นมีแบบฟ้าครึมๆนะโอ้ยถ่ายรูปไปก่อนเนี่ยเฟี้ยวเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องก่อนก็ต้องถามมารุ่นก่อนทุกคนมื้อนี้นี่เมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่าทางภูเก้าลักเป็นทางที่ว่าดินถล่ม <laughs> ดินถล่มดินเจือนเขาเจ้าว่าไปบ่ได้ทางภูเก้าลักเมื่อวานนี้แล้วก็คันขึ้นไปเทิงภูละสิมีหมอกแบบเต็มเลยนะเฮาสิบ่เห็นฮอดหนทางเลยเด้บัดเฮาไปในตอนหน้านี้แต่ตัวก็อยากพาทุกคนไปอยากพาทุกคนไปเบิ่งเนาะไปอัปเดตว่าเดี๋ยวนี้ทางภูเก้าลักนี่เป็นอะไรแล้วมันโหดส่ำใดแล้วสินะนี่บรรยากาศบ้านๆเลยเบิ่งขวามือนี่เป็นคอกไก่เขาเจ้าเนาะเนื้อที่ดินโคตรใหญ่เลยคอกไก่ <laughs> ปลูกเฮือนได้สบายปลูกเฮือนให้อยู่คนอยู่บรรยากาศแม่ตู้กำลังไปใส่บาตรยามเช้าเนาะพี่ๆเขาเจ้าก็ได้ย่างมาเอาอืมคิดว่าทางหน้าพุ่นน่าจะเป็นทางลงอ่าน้ำเนาะอาจจะเป็นน้ำคลองหรือว่าน้ำห้วยอันนี้เป็นบ้านป่าไผ่เมืองนานอืมนั่นล่ะงามๆก็มีคือกันบรรยากาศแบบนี้เลยตัวมักที่สุดเลยนี่เป็นแบบประมาณนี้เลยบอลต่อไปก็ได้แต่ว่ามันสิหลายกว่านี้สุดยอดแต่ว่าทางนั้นเป็นเส้นทางที่ว่าดีเลยนะตัวเลยอยากพาทุกคนไปแต่ว่าขั้นฝนตกกะลองต้องลองพิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะ <laughs> อยู่พี่นี่ตามที่สังเกตเห็นนี่ไก่ตีค่อนข้างว่าหลายเลยนี่เบิ่งบรรยากาศครึมๆนี่แหละ <laughs> คันว่าตลาดฝนตกค่ำเขาเจ้าก็คือสิกู้แล้วก็หนีคือกันเนาะนี่อันนี้เป็นน้ำน้ำอย่างว่าตัวเมื่อวานนี้เราพาทุกคนไปฮะนะทริปก่อนหน้านี้ตัวกับบ่จื้อคือกันเนาะลืมละลืมซื้อน้ำละขามว่าคุ้นๆเลย ต้นพร้าวหลายหลายงามงามเป็นแบบนี้แหละ มันเฟี้ยวดีทางย่าง โอ้โห สุดเฟี้ยวทุกคนเอ้ย นี่ โอ้ย ฝนเริ่มตกละ นี่ ทุกคนเบิ่งบรรยากาศ <laughs> สองฟากทาง สุดยอดหลาย มันมีต้นไม้ ต้นมะพร้าวงามๆอยู่บริเวณข้างๆนี่เนี่ย มา ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วทุกคน เดี๋ยวนี้ตัวไอซิย่างไปทางนี้แล้วก็สิอ้อมไปทางนั้นคืน แล้วก็สิกลับละมื้อนี้ <laughs> กลับไปอยู่ห้องหน่อยนึง คันว่าฝนเซาจึงสิออกเดินทางเนาะ แต่ว่าคันบ่เซาก็เกมมื้อนี้ จักสิออกเดินทางจั่งใดก็บ่รู้คือกัน คิดว่าน่าจะได้อยู่บ้านพักต่อไปติบ่ อืม งามนะทุกคนทางเมืองนานนะ บ่มีโอกาสอยากมาถ่ายมันเต็มที่สุดเพราะว่าเขามีแต่เวลาแป๊บเดียวนี่เห็นบ่ สายน้ำ โอ้แต่ว่ากล้องมัน <laughs> คือว่าสีสดใสดีเลยวะ <laughs> กล้องงามกว่าอยู่ในตอนนี้เลยทุกคน คันสิเว้าก็ได้ กล้องนี่ก็เอาใจขนาดเนาะ บางทีก็สีงามงาม อื้อหือ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไปกลับทางเก่าดีกว่า คือสิไวกว่า <laughs> อ้าย ฝนตกหนัก แต่ว่าบ่ฮู้นะ คันไปทางนี้แล้วสิไปซอดออกไสวะ เฮ้ยเนาะ โอ้ชีวิต เปลี่ยนใจไปเปลี่ยนใจมาเนาะนี่แหละตัวนะทุกคน <laughs> มื้อนึงสิกลับ มื้อนึงสิไปต่อ ผ่านมื้อวานนี้ มื้อนึงสิพัก มื้อนึงบ่พักอยู่ สุดท้ายก็ตัดสินใจพัก สุดยอดหลาย ฝนตกก็ยังมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง <laughs> แต่ว่าเฟี้ยวดีเนาะ เจ้าปลูกดอกไม้หน้าเรือนพร้อม สุดยอดบรรยากาศบ้านๆ ถามมาคลิปว่ามีบ่อนเป็นตาไปถ่ายคลิปบ่ให้เขาเจ้าเบิ่ง ที่ว่าบ่มีว่าซั่น บ่อนเมาละหลายอยู่ โอ้ย หลายจั่งใดเบิ่งดูนี่ โคตรคักเลยบรรยากาศนะ แต่ว่า ฝนฟ้าบ่เป็นใจเนาะ เดี๋ยวตัวก็คือสิเปียกหมดแล้วนี่ <laughs> พยายามย่างกลับบ้านพักอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้คือกันว่าสิซอดออกจุดใดของบ้านพัก โอ้โห เพราะว่าบ่อนที่ตัวพักอยู่ข้างตลาดเลยนะทุกคนเนาะ แล่น <laughs> ไหวแล้วย่างไหวแล้ว เอาเลย มีขวข้ามเลยรุ่น โอ้โหกันว่าทางนี้มันสิซอดออกใส่ อันนี้น่าจะเป็นงานแต่งเนาะ เฮ้ยเมื่อย เอาทุกคน โอ้ไปแล้วเดี๋ยวตัวที่เดินทางกลับก่อน สำหรับคลิปนี้มีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ละกัน กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โต่ยโย่ยสองล้อเที่ยวลาว เฮ็ดคลิปต่อไปได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวที่แข่งฝนกลับก่อน เมื่อยเลย สุดท้ายก็ไปบ่รอดนะทุกคน มาค้างอยู่เพื่อนไผกับบ่ฮู้กัน โอ้ ชีวิตโซยในข้างฝนดูแท้ช่วงนี้ <laughs> เบิ่งเงินเขาเจ้าโอ้สุดอาดนี่ เงินแบบเดิมๆเลย